นึ่งข้าวกินแลงได้หยังน้อ เฮ็ดกินแลงนี่เนาะ โอ้ อุ่นข้าวตัวนี้ เอ้า บัดนี้โชว์สเต็ปสับบักหุ่ง สับมีดขาดเลย ชับชับชับ <laughs> เห็นบ่น้อเนาะ บักหุ่งมาแต่พุ้นเด้นี่ ตั้งแต่บักหุ่งนำเข้ามาแต่อุบลพุ้นเด้นี่
ใหญ่ขนาดนี้ใครจะกิน
ยังสิเฮ็ดยาก ใหญ่ๆ น่ะของมัก บ่แม่นบ่
มันซอยยาก
ผมซอยยาก นั่นๆๆ
ดราม่าขี้เกียจกิน
พอแล้วมั้ง ตำหลายแล้วบ่แซ่บ พอ เอาตอกไข่ดำ ตอกไข่ ปลักปักแป๊ก หนึ่งลูกผ่านไป โอ้ย แกะยกมากินแต่เปลือกนั่น เออ เปลือกมันใส่ถ้วยให้ไว้ น้องหมูเด้งดากที่
เขาชอบนะหมูเด้ง
ทอดไข่อยู่
หมูเด้ง
หมูเด้งมันอยู่ในคลิปนั่นน่ะ หมูเด้ง
หมูเด้งก็อยู่ในเฟซบุ๊ก
น้ำปลานะครับ เอาน้ำปลามาเจาะใส่น้ำไป น้ำปลามาเจาะๆ ใส่ด้วยไป แครอทใส่น้ำมันคือ เอามันคือบักหุ่งสุก ต้องแครอท
เออ เขามีแต่ปอกเป็นอันนั้น
เพิ่มสีสัน ใส่น้ำปลาสองช้อน
เค็ม
ใส่อีก เต็มช้อน บ่แม่นช้อนหยด โอ้ย
มันเค็มบ่ดำ มันเค็มเลย มันบ่แม่นอันนั้น
อีหยังอันนั้น อีหยังมึง มันบ่แม่นเกลือเด้น่ะ
มันบ่แม่นซอสไอ้ ไอ้เค็มมากบอกไว้เฮ็ดบ่แซ่บ เสียฝีมือคนทำเลย คนทำ
ดำมันว่ามันงามจะถ่ายหน้าโชว์ สู้อีเนยได้บ่มึง สู้อีเนยได้บ่ ตีโคเลโคเลลูก
โอ้ ใส่ไปทั่วเลยนี่ มีแต่ผักเว้ย โอ้ มันบ่แซ่บ
โคเลโคเล
นี่ก็บ่ต้องกินนะเว้ย ไปกินแนวแซ่บเนาะ นี่ยังแนวแซ่บแน่ ปลาแดก บ่กินเอง
เออ พระเอกเพิ่นใส่เขา ตำบักหุ่งต้องน้ำนัวๆ เด้ ที่เขาเจ้าเฮ็ด เขาเจ้าเฮ็ดน้ำมันไว้รอเลยเด้ เฮ็ดใส่กะปิเลย โคเลโคเลเข้ากันกินได้เลย เทใส่ถาด ไหนชิมดูดิ แซ่บอยู่บ่ เค็มหวาน เปรี้ยวหวานมันเค็ม
มันไม่ใส่นั่นเลยน้ำปลา
ใส่แล้วมันกิน
ชิมดูดิ เป็นจังได๋ แซ่บอยู่บ่ครับ
มันนัว
เทใส่ถาด พร้อมเสิร์ฟนะวะ เหลือหยัง เหลือทอดไข่ คั่วไข่ โชว์สเต็ปคั่วไข่บาดนี้ บ่แม่นทอดได้ คั่วเอาเลยนะ สิออกมาแซ่บบ่แซ่บก็ถ้าเบิ่งกัน โอ้ ค่ำแล้วเขาเจ้าหาอยู่หากินกันคือกันเนาะ บ่หยุดบ่เซาคือกันวะ ของคุณก็ได้ออกหาอยู่หากินคนแซวๆ คือกันในซอยก็ได้ ใหม่แล้วมั้งคั่วไข่ คั่วไข่ คั่วหรือสิทอดเนี่ยนะ โอ้ สูตรใดเนาะบาด ไข่ตุ๋นเด้อ เดี๋ยวมันทอดไข่เด้อ คั่วไข่เนี่ยนะ สูตรนี้คั่วไข่เนาะ คั่วไข่แปดดาว นึกว่ามันห้าดาวธรรมดานะ นี่มันแปดดาวเลย <laughs> มาเสิร์ฟคั่วไข่ลูกมา เอามาเสิร์ฟเลย สุกแล้ว เออ เสิร์ฟคั่วไข่ เหลือส้มตำไงลูก เอาส้มตำมา ไป อ่ะ เสิร์ฟส้มตำ ว้าว เออ อ่ะ เอาลองชิมดูดิ แซ่บๆ ไหม ส้มตำถาดใหญ่ๆ กับคั่วไข่ครับผม โอ้ ฮ้อนๆๆ ข้าวฮ้อนๆ ได้ลูก ข้าวฮ้อนได้เด้อ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ ได้นะ มาครับ มา เว้าแล้วลงมือกินคั่วไข่ส้มตำ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ แซ่บๆ